อย่างข้อที่2นะครับเขาบอกว่าน้ำเชื่อม2ขวด ขวดแรกเข้มข้น 80% นะครับขวดที่2เข้มข้น 50% ถ้าต้องการเตรียมน้ำเชื่อมเข้มข้น 65% โดยใช้น้ำเชื่อมจากขวดแรกเนี่ย25 ลิตรนะครับจะต้องใช้น้ำเชื่อมจากขวดที่2กี่ลิตร เนาะอาจจะเห็นว่าบอกความเข้มข้นขวดแรกขวด2มานะครับแล้วก็บอกมาเลยว่าขวดแรกใช้25 ลิตร ต้องการเตรียมให้ได้65 ลิตร โทษ 65% นะครับความเข้มข้น 65% จะต้องใช้จากขวดที่2เนี่ยกี่ลิตร ขั้นตอนเป็นไงครับเหมือนเดิมนะครับเขียนออกมาเลยขวด1เป็นยังไงขวด2เป็นไงขวดผสมเป็นยังไงนะครับ ขวดที่1เป็นไงครับ เข้มข้น 80% เนาะปริมาตร25 ลิตรพอโจทย์บอกมาแล้ว ขวดที่2เข้มข้น 50% ปริมาตรเท่าไหร่ไม่รู้ก็เป็น x ลิตรถูกไหมครับผสมกันต้องได้ขวดที่3ที่เข้มข้น 65% นะครับปริมาตรล่ะ ก็ต้อง25บวกกับ x นั่นเองไหมพอเอาขวดที่1 25มาบวกกับขวดที่2ที่เป็น x ปริมาตรก็เป็น25บวก x ตรงนี้ลิตรนะ25บวก x ลิตรนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ เราก็เขียนสมการเหมือนเดิมเลยนะครับเนื้อสาร1ของขวด1บวกเนื้อสารของขวด2ได้เนื้อสารของขวดผสมนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะเนื้อสารคือความเข้มข้นคูณด้วยปริมาตรนะครับ ขวดที่1ความเข้มข้น 80% ปริมาตรเราใช้25 ลิตรนะครับบวกขวดที่2ความเข้มข้น 50% ปริมาตรไม่รู้เป็น x ใช่ไหมตามที่เรากำหนดเมื่อกี้นะก็เท่ากับ65ส่วน100นะครับ คูณกับ25บวก x นั่นเองเห็นไหมก็ตามที่เราเขียนกำหนดเอาไว้ตอนแรกนะครับส่วน100เหมือนกันก็ตัดทิ้งได้เลยนะ ก็เป็น 2,000 บวก 50x เท่ากับ 1,625 บวก 65x เราก็แก้สมการหา x ได้ก็คือ25 ลิตรแปลว่าเราต้องใช้น้ำเชื่อมจากขวดที่2เนี่ย25 ลิตรนั่นเอง เห็นไหมครับว่าข้อนี้ ให้ความข้นขวดหนึ่งมา ให้ปริมาตรมาถามหาปริมาตรของอีกขวดหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยถูกไหมครับแค่อยู่ในขั้นของตอนแรกที่เรากำหนดตัวแปรแค่นั้นเองที่ต่างกันแล้วก็ตั้งสมการเหมือนกันเลย นะครับก็ทำข้อสอบได้แน่นอนเนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามีแอลกอฮอล์เข้มข้น 90% 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ต้องการเจือจางโดยการเติมน้ำลงไปให้ได้แอลกอฮอล์เข้มข้น 60% อยากทราบว่าต้องเติมน้ำปริมาตรเท่าใดนะครับข้อนี้ก็ต่างออกไปเลย ก็คือ มีอยู่ขวดหนึ่งแล้วคราวนี้เติมน้ำลงไป เพื่อเจือจางถูกไหมให้ได้แอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นลดลงนะครับ โจทย์ถามว่าต้องเติมน้ำเท่าไหร่ บางคนเห็นเอาครูไม่เห็นเหมือนเนี่ยเลย เหมือนทำเหมือนกันเลยนะครับอ่ะทำยังไงก็เขียนเหมือนเดิม ขวดที่1เข้มข้นเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่ขวดที่2เข้มข้นเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่ก็ผสมได้ขวดที่3เขียนความข้นกับปริมาตรเหมือนเดิมเลยนะครับขวดที่1เข้มข้น90ถูกไหมครับปริมาตร100ลูกบาศก์เซนเอาแล้วขวดที่2อะครูเติมน้ำอะ น้ำก็เสมือนเป็นขวดที่2ซึ่งมีแต่น้ำเปล่าไม่มีแอลกอฮอล์ความเข้มข้นก็คือ 0% ไง ถูกไหมครับเพราะน้ำเปล่าเฉยๆนี่ไม่มีสารน่ะไม่มีเนื้อสารเลยความเข้มข้นก็คือ 0% ปริมาตรเท่าไหร่ก็คือ x ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหมครับเราจะต้องการหานี่ว่าต้องใช้เท่าไหร่ได้ขวดที่ผสมกันเข้มข้น 60% ปริมาตรล่ะก็100บวก x เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโจทย์บอกเติมน้ำเฉยๆน้ำเฉยๆคือเข้มข้น0นะครับ แล้วทำไงต่อก็ตั้งสมการเหมือนเดิมเป๊ะเลยเห็นไหมครับเนื้อสาร1บวกเนื้อสารของขวดที่2ได้เท่ากับเนื้อสารของขวดผสม เอาความข้นคูณปริมาตรนะครับ90ส่วน100คูณ100นะครับบวก0ส่วน100คูณ x นะครับนี่คือเขียนแบบละเอียดเลยนะให้เห็นชัดเจนนะครับเท่ากับ60ส่วน100คูณ100บวก x นะครับ ก็ส่วน100เหมือนกันหมดก็ตัดได้เลยนะ 9,000 บวก0เท่ากับ 6,000 บวก 60x นะครับก็ได้ x เป็น50ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าจะต้องเติมน้ำลงไป50ลูกบาศก์เซนติเมตรจึงจะทำให้ได้แอลกอฮอล์เข้มข้น 60% นั่นเอง นะครับ